สนับสนุนโดย IBF ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ 081-915-2770
ก็กลับเข้ามานะครับสู่รายการชนทุกปัญหากับสามารถทาง IBTV นะครับทุกทุ่มครึ่งถึง3ทุ่มโดยประมาณนะครับเราก็มาร่วมเวทีประชาธิปไตยเวทีแสดงความคิดเห็นนะครับเพื่อที่จะร่วมกันหาทางออกหรือทางคลี่คลายปมปัญหาร้อนต่างๆที่กำลังเป็นประเด็นอยู่นะครับวันนี้ก็อย่างที่เรียนกับท่านผู้ชมไว้นะครับว่าเรากลับมาดูเรื่องคุณภาพเรื่องการพัฒนาการเรียนการสอนในบ้านเราหรือแม้แต่แนวทางที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าจะเป็นการยกระดับการศึกษาในบ้านเรานะครับเราอยู่กับเรื่องนโยบายที่ออกมาจากในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการถึงแม้ว่ายังต้องตรวจสอบกันอยู่นะครับว่าจะเกิดผลในทางปฏิบัติจะเป็นนโยบายจริงหรือไม่อย่างไรก็ตามที่ว่าแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่มีการพูดถึงในช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่จะกลับไปใช้นโยบายนะครับเรียนซ้ำชั้นของเด็กนักเรียนนะครับที่อาจจะมีคุณภาพการเรียนการศึกษาอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับหรือแม้แต่เรื่องที่มีข่าวคราวออกมานะครับจากในส่วนของสพฐ.บอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหลักสูตรใหม่นะครับมีการจัดกลุ่มซึ่งเดิมทีเนี่ยจาก8กลุ่มสาระก็จะเหลือเพียง6กลุ่ม สาขาวิชานะครับก็เลยกลายเป็นประเด็นที่นำไปสู่ว่าสาขาวิชานาฏศิลป์เนี่ยจะถูกตัดออกไปนะครับก็เลยกลายเป็นประเด็นที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเราก็เลยตั้งประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับมาถามท่านผู้ชมในค่ำคืนวันนี้ครับว่าเรื่องเรียนซ้ำชั้นก็ดีนะครับหรือแม้แต่การถอดวิชานาฏศิลป์ก็ดีมันเป็นการเดินหน้าพัฒนาระบบการศึกษาบ้านเราจริงหรือไม่อย่างไรนะครับอ้าวเดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงดูความคิดเห็นจากคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคุณภาพของเด็กหรือเกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนนะครับไปเริ่มจาก เลขาธิการมูลนิธิคุ้มครองเด็กนะครับท่านเป็นอดีตสวด้วยนะครับคุณมนตรีสินทวิชัยนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณมนตรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ
ครับ เรื่องที่มีข่าวคราวเกี่ยวข้องกับเรื่องการยกระดับคุณภาพการศึกษาในบ้านเรานะครับคุณมนตรีช่วงหลังเนี่ยมีการพูดถึงกันเยอะพอสมควรนะครับนอกเหนือจากเรื่องแนวทางที่จะ
ครับ
ปรับยุทธโรงเรียนขนาดเล็กไปเรียนไปศึกษาร่วมกับทางโรงเรียนขนาดใหญ่ก็ดีนะครับหรือแม้แต่เรื่องการจะนำวิธีการเรียนสอบตกแล้วก็ เรียนซ้ำชั้นหรือแม้แต่ล่าสุดเนี่ยที่มีแนวคิด ข่าวแว่วๆบอกว่าออกมาจากทางสพฐเนี่ยบอกว่าจะมีการปรับนะครับหลักสูตรใหม่จากเดิม8กลุ่มสาระเหลือ6กลุ่มสาระวิชาแล้วก็จะตัดวิชานาฏศิลป์ออกไปในมุมของคุณมนตรีนะครับที่ทำงานด้านเด็กมายาวนานเนี่ยมองว่า
ครับ
มันเป็นการตอบโจทย์สำหรับการยกระดับคุณภาพการศึกษาบ้านเราได้หรือเปล่าครับ
คือผม <laughs> อย่างนี้ครับเอาพูดถึงเรื่องการเรียนซ้ำชั้น
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการเรียนซ้ำชั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า มันก็คือการมีการสอบตกอะฮะแล้วก็ให้เรียนซ้ำแล้วก็
อืมอืม
คง เราก็สรุปว่าเด็กคงพร้อมที่จะเรียนนะครับซึ่งผมคิดว่า
ครับ
ประมาณ ก่อนหน้านี้การเรียนซ้ำชั้นเนี่ย ถูกยกเลิกไปประมาณถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ2122นะครับพศนะครับตอนนี้มันก็20กว่าปี
ครับ อืม
มา ประมาณ30กว่าปีด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ตั้งแต่2122ตอนนั้นนะครับ ก็ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราก็มีการ เรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเราให้ระดับประถมเนี่ยไม่ต้องเรียนด้วยซ้ำนะฮะ
อืม
ในช่วงตอนนั้นนะฮะ
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ย แล้วอีกอันหนึ่งก็คือการสอบนะครับก็มีการสอบไล่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ ก็จากการที่มีการสอบไล่ก็เปลี่ยนเป็นระบบ ของการอิงกลุ่มอะคือตัดเกรด
อืม ครับ
นะฮะเมื่อก่อนนี้ก็อิงเกณฑ์ไปแล้วว่าคะแนนไม่ถึงก็ตก นะฮะ
อืม
50% ต่อหน้านู้นแล้วก็นะฮะสามอย่างนะครับทั้งการ หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็ไม่ต้องเรียนภาษาอังกฤษนะครับประมาณ2122นี่แหละครับผมจำไม่ผิดเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ มีการจากอิงเกณฑ์ก็มีการตัดเกรดนะครับ
อืม
แล้วก็ มีการสอบไม่ต้อง ตกชั้นคือหมายถึงว่าพออิงกลุ่มแล้วตัดเกรดแล้วก็อาจจะมีการสอบซ่อมมีอะไรไปนะครับ
ครับแต่ไม่ต้องเรียนซ้ำชั้นไม่ถือว่าเป็นการสอบตก
นะฮะแต่ตอนนี้ <laughs> พอหลังจากนั้นมาก็มาถึง40ใช่ไหมฮะ
ครับ
มาถึง40ก็มีการปฏิรูปการศึกษากันอีก
อืม
นะฮะก็เป็นเรื่องของการปฏิรูปสร้างนะฮะปฏิรูปการเรียนการสอนปฏิรูปครูปฏิรูป หลักสูตรนะแต่น้ำหนักมันก็ไปสู่การปฏิรูปโครงสร้างเรื่อง เอาอำนาจนี้มีพื้นที่การศึกษามีอะไรไปใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะพูดถึงว่าเอ๊ะ กลับไป มีการเรากำลังจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา
อืม
ก็คือเหมือนกับคล้ายๆกับมีการจะไปการปฏิรูปการศึกษาใหม่ละ
ครับ
ก็ไปเอาจะอยากจะหยิบ อันเดิมมาใช้นะครับ
อ่า
ทีนี้หยิบมาแน่ๆก็คือ ก็ตอนนี้มีการยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับหลังจาก มีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษมานะครับให้เรียนได้แล้วเนี่ยตอนนี้มีการเน้นแล้วนะครับแล้วก็
ครับ อืม
มีการที่จะให้มีการสอบตกซ้ำชั้นเหมือนก่อนหน้า2122ตอนนั้นนะครับ
ครับก็เรียกได้ว่าเอา
ฮะ
วิธีการ เดิม30 ปีที่แล้วกลับมาใช้ใหม่อันนี้มันจะเป็นการพัฒนาขึ้นหรือมันถอยหลังลงเข้าไปในคลองอ่ะคุณครูยุ่นฮะ
เดิม มา คือผมว่ามัน
ครับ
ระบบอะไรต่างๆเนี่ย มันวางมานะครับ
อืม
มันวางมา เป็นเรื่องของการที่ให้เด็กเนี่ย อิงกลุ่ม
ครับ
นะแม้จะมีการอิงเกณฑ์ด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆหลักๆก็คือมีการตัดเกรดนะ
ครับ
มีการจัดเกรดเป็นการอิงกลุ่มการเรียนสอนนักอิงกลุ่มนักเรียนนะครับ
อืม
นะฮะทีนี้ ถ้าจะมีการสอบตกชั้นเราก็ต้องไปอิงเกณฑ์อีกว่าไม่ถึง 50% จะตกนะฮะ
ครับ
อันนี้ต้องสิ่งที่เราวางไว้เนี่ยมันเป็นเราวางมาไว้เนี่ยมันเป็นอิงกลุ่มทั้งหมดนะครับแล้วก็มันมีการพัฒนาไปสู่การสอบนู่นสอบนี่นะฮะมีการพัฒนาไปสู่ที่
อืม
ผู้เรียนได้คะแนนในระหว่างเรียนด้วยนะครับ
ครับ
มันวางมาตรงนี้หมดแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยวางมาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้สมบูรณ์อะไรมากมายนะฮะ
อืมอืม ครับ
แล้วก็ผมคิดว่าการสอบเนี่ยมันเป็นเรื่องของปลายทางแล้วนะครับมันเป็นเรื่องปลาย
อืมอืม ครับ
ทาง ที่มันจะ ที่จะสอบวัดผลเนี่ยมันจะต้อง เริ่มจากเรื่องหลักสูตรใช่ไหมฮะเรื่องวิธีการเรียนการสอนเรื่องจากตัวครูใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
นะฮะไอ
คือ้
ตรงเนี้ย
ครับ
เราได้ทำมันจริงจังหรือยัง
อืม
นะครับเรา
ครับ
ก่อนที่เราจะไปทำตรงนั้นผมก็ไม่อยากจะอะไรมากแต่เพียงแต่ว่าผมเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับว่า คือ เด็กตอนเนี้ย แม้ว่าพื้นฐานของการศึกษาเนี่ยเราจะบอกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเรียนนะครับขั้นพื้นฐานเนี่ยโดยรัฐจัดให้เนี่ย
ครับ
แต่การจัดให้ของรัฐเนี่ยมันยังมี ความต่างกันอยู่ในเรื่องของคุณภาพของเด็กไกลๆกับเด็กใกล้ๆเมืองนะครับ
ครับ อืมอืม
ในเมืองเนี่ย
คือเรื่องคุณภาพเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่คุณยุ่นฮะเพราะว่า
เพราะว่า ผมอยากให้มันมีความใกล้เคียงกันก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงระบบอะไรต่างๆเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่เด็กจะได้รับเท่าๆกันด้วยนะครับเพราะว่าไงเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ถ้าคุณภาพการเรียนการสอนมันไม่เท่ากันเนี่ยเด็กมันจะเสียเปรียบถ้ามีการอิงเกณฑ์กันเกิดขึ้นนะครับข้อสอบอาจจะต้องใช้ข้อสอบกลางด้วยซ้ำ
อืม ครับ
เหมือนกับเมื่อก่อนนี้
ซึ่งถ้าว่าเด็กเด็กนอกเมืองเนี่ยก็จะเสียเปรียบเด็กในเมืองใช่ไหมฮะเด็กที่ยากจนก็จะเสียเปรียบเด็กที่มีฐานะ
ถ้าเกิดมีการใช้ข้อสอบกลาง ถ้าเกิดมีการใช้ข้อสอบกลางใช่ไหมครับ
ครับ อืมครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รับการ เครื่องไม้เครื่องมือหรือวิธีการสอนหรือการเรียนการสอนที่เท่ากับเด็กในเมืองหรือเด็กใกล้ๆเมืองใช่ไหมฮะหรือโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
หรือพูดกันตรงๆก็คือ ไม่มีเงินติวอ่ะ
อ่าอ่า
ไม่มีเงินที่จะจ่ายอ่ะฮะ
ครับอืม
นะเขาก็ยังเขา อาจจะยัง เสียเปรียบอยู่นะครับแล้วผมคิดว่ามันต้องใช้เวลา
ครับ
อีกพอสมควรนะครับ
แสดงว่าในมุมของครูยุ่นเนี่ยก็คือว่าอย่าไปตัดสินกันที่การสอบคือถ้าจะไปแก้ไขหรือไปยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนบ้านเรามันต้องทำอย่างอื่นก่อนที่จะไปปลายทางก็คือการสอบใช่ไหม
ผมว่า ครับ ครับ ครับเพราะว่า
อ่า
สิ่งที่ผมเห็นนะครับว่าผมอาจจะ
ครับ
ในสายตาของผมอาจ จะมองไม่ชัดก็ได้นะครับแต่ว่าผมอยากจะสะท้อนให้ฟังว่า เด็กเนี่ย จะสังเกตว่ามันจะมีการที่ไปได้รางวัลนู้นรางวัลนี้เป็นกระทั่งรางวัลของโอลิมปิกใช่ไหมครับ
ครับ
วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อีกอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืมอืม
คือในระดับของปัจเจกเนี่ย เราเก่ง
ครับ
แต่ประเด็นเนี่ยก็คือถ้าค่าเฉลี่ยเมื่อไหร่เราไม่ใช่ไง
อ๋ออ๋อ
ก็ไม่ใช่มันก็เหมือนมันก็อยู่ตรงนั้นแหละครับมันเป็นช่องว่างหรือเปล่าระหว่าง
ครับ อืมอืม
เด็กมีกับไม่มี เด็กอยู่กลางเมืองอยู่ใกล้เมืองกับเด็ก
ครับ อืม
ไกลเมืองหรือเปล่า
ครับครับแล้วเรื่องการเรียนซ้ำชั้นเนี่ยในมุมของครูยุ่นเนี่ยคิดว่ามันจะดีกว่าหรือปล่อยให้เด็ก
ผมสนใจตรงนี้มากกว่าครับ คือ
ผ่านชั้นไปเลย
คือผมว่าไปเน้นในเรื่องของตรงนี้ก่อนได้ไหมให้เรียนทำวิชาได้อ่ะ
ครับ
คือแต่ตอนนี้เราจัดให้เขาหรือเปล่านอกซ่อมใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
นอกจากว่าไปสอบซ่อมหรือไปทำงานส่งอาจารย์แต่จริงๆแล้วโดยหลักจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าเขาวิชานี้เขาคะแนนไม่ดีเรื่อยเลยไม่ดีพร้อมที่จะขึ้นเขาควรจะได้เรียนซ้ำชั้นอย่างมีคุณภาพไงทำวิชาอย่างมีคุณภาพไง
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นคณิตศาสตร์
อืม
ผมไม่เก่งเด็กไม่เก่งเพราะว่ายังไม่เข้าใจเลยเพราะพื้นฐานไม่ดี ใช่ไหมฮะเขามีโอกาสเรียนซ้ำแต่ว่าบางทีวิชา
ครับ อืม
พละศึกษาเขาเก่งเลยเป็นนักกีฬาของโรงเรียนด้วย
อ่า
เขาก็ไม่ควรที่จะมาเรียนทั้งหมดไงเรียนวิชาพละซ้ำด้วยไง
อ๋อ ก็คือถ้าเป็นเรียนการเรียนซ้ำก็น่าจะเรียนซ้ำเฉพาะวิชาที่เขาอาจจะอ่อนจริงๆ
ครับผมเห็นอย่างนี้นะฮะ จัดให้เขาอย่างมีคุณภาพจัดตอนเปิดเทอมก็ได้เหมือนกับที่
ครับ อืม
เด็กมหาวิทยาลัยต้องไปเสียเงินลงทะเบียนชาน่ะ
ก็ไปถ้าไม่สอบถ้าสอบเทอมปกติมันไม่ผ่านก็ไปสอบซ่อมเอาช่วงปิดช่วงภาคฤดูร้อนซัมเมอร์
แต่ก่อนจะสอบเนี่ยการเรียน
ครับ
ไงฮะการเรียนมันสำคัญกว่าไงฮะ
อืมอืม ครับเอ๊ะครูยุ่นฮะ
หรือไม่ผ่านจริง
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะมานั่งเรียนไงฮะ
ครับ ครับ
กับ
อันนี้ก็ว่ากันไปเรื่องเกรดเรื่องการเรียนเรื่องการ
นะฮะ
แก้ไขวิชาที่สอบตกแต่ว่าในวิชาเรื่องพื้นฐานที่มีข่าวคราวบอกว่าจะตัดจาก8กลุ่มสาระเนี่ยมาเหลือ8 6กลุ่มวิชาเนี่ยวิชาสาขานาฏศิลป์ซึ่งมีการพูดถึงกันเยอะในโลกออนไลน์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยในมุมของครูยุ่นมองยังไงฮะ
ในมุมผมคิดว่า เออ ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง
อืมเป็นทางเลือกหนึ่ง
นะฮะเป็นทางเลือกให้เป็นทางเลือกหนึ่งที่เขาอยากจะเรียนหรือไม่เรียนอาจจะมีเด็กบางคนอยากเรียนอาจจะไม่อยากเรียนก็ได้
อ๋อ
แต่วิชาเลือก
ก็คือให้สิทธิ์เด็กว่าอยากจะเรียนหรือเปล่าถ้าไม่อยากเรียนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าอยากเรียนก็เรียนเป็นวิชาเลือกคล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ก็จะเป็นวิชาเลือกได้ไหมแล้วก็
เออเออเออ
เด็กบางคนเนี่ยมันเด็กบางคนเขาอาจจะไม่อยากจะเรียนนี้แต่เขาอาจจะใช้เวลาตรงนั้นไปเรียนอีกวิชาหนึ่งก็ได้
เออ
หรือเด็กบางคนเนี่ยอยากเรียนก็ได้
เออเออ ครับอืม
นะฮะ ผมว่า
คือไม่ต้องไปบังคับเด็กใช่ไหมคือถ้าเด็กชอบก็ให้เด็กเรียนหรือว่าเด็กคิดว่าเด็กมีแววมีพรสวรรค์ก็เรียนตรงนั้นไป
ครับ
อ่าอ่า
ครับ คือผมคิดว่านะฮะผมคิดว่า
ครับ
คือถ้าจะเป็นวิชาเลือกให้เขาเลือกจริงๆตอนนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าเพราะบุคลากรเราเพราะห้องเรียนมันไม่พอว่าอะไรเราไม่พอหรือเปล่า
อืม ครับ
นะฮะเรา
อืม
บางวิชาเนี่ยเป็นวิชาเลือกแต่ถูกบังคับให้เลือกมาตลอดอะ
อ่า
นะฮะ
ครับครับครับ
คือคือเด็กคน คือมันเป็นวิชากลุ่มวิชาอะไรหรือถ้าเป็นวิชาเลือกก็เลือกจริงๆวิชาบังคับก็ครับอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อืมอืมก็แยกเป็นทั้งเป็นกลุ่มวิชาบังคับถ้าเป็นวิชาพื้นฐานโดยทั่วไปเช่นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นวิชาบังคับไปแต่ว่าวิชาเลือกอย่างนาฏศิลป์หรือความรู้ทั่วไปหรืออะไรพวกนี้ก็เป็นวิชาเลือกที่เด็กให้เด็กเขาเป็นคนตัดสิน
นะฮะ ครับ ครับ ครับเขามีอยู่แล้วครับเขามีอยู่แล้วว่าอะไรเป็นวิชากลุ่มวิชาอะไรเป็นอะไรเป็นวิชาเลือกอะไรเป็นวิชาที่บังคับต้องเรียนอะไรเงี้ยในแต่ละโปรแกรมนะครับแต่อยากให้มันเป็นจริงๆแบบนั้นจริงๆแต่ว่ามันก็คงจะต้องมีการลงทุนเพิ่มล่ะครับ
อ่า ครับ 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 อืม ครับเอาละฮะครู
แต่คงจะต้องมีการเคลียร์เด็กล่ะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเยอะเกินจริงๆมันก็ยากที่จะทำได้นะครับ
อืม ครับครับเอาละครูยุ่นฮะขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับ
นะครับ ครับผมครับครับขอบพระคุณครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่ฮะครูยุ่นนะ